พันธุ์แท้ครั้งที่ 21 โดยเริ่มการแข่งขันมาตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 นั้น รอบ 16 คนได้เสร็จสิ้นลงแล้ว โดยมีนักมวยจำนวน 8 คนที่ผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้าย ซึ่งมีรายชื่อดังต่อไปนี้ คนที่ 1 เดชภาคินกำนันจิรวัฒน์ คนที่ 2 ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ คนที่ 3 กอเต่าเพชรสมนึก คนที่ 4 ฉลามดำนายกเอท่าสลา คนที่ 5 ขุนศึกสอเดชพันธ์ คนที่ 6 เพชรนำชัยสตโต้งประจีน และคนที่ 7 วุฒิกรสวนน้ำคีรี คนที่ 8 เพชรสังวานสอกาแฟมวยไทย ครบทั้ง 8 คนแล้วนะครับ เพื่อเป็นเกียรติสำหรับการแข่งขันขอเรียนเชิญคุณสมยศอรุณมาศรองในสนามมวยช่อง 7 HD และคุณพีรพงศ์ธีระเดชพงศ์โปรโมเตอร์มวยไทย 7 สี ร่วมกันเป็นสักขีพยานบนเวทีในการจับฉลากนะครับ โดยเราจะเริ่มตั้งแต่ หมายเลข 1 เดชภาคินกำนันจิรวัฒน์จับก่อนเลยครับ จับเสร็จแล้วกลับไปอยู่ที่เดิมนะครับ หมายเลข 2 ครับภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ครับจับเลยครับ เสร็จแล้วกลับไปอยู่ที่เก่านะครับ หมายเลข 3 ครับเกาะเต่าเพชรสมนึกครับ ปลาไหลใส่สเก็ตทาจระบีครับ ฉลามดำนายกเอท่าสลาครับเชิญครับ ขุนศึกสอเดชพันธ์ครับตามไปเลยครับ เพชรน้ำชัยสจโต้งปลาจีนครับ วุฒิกรสวนน้ำคีรีครับสดๆร้อนๆครับเมื่อสักครู่ และคนสุดท้ายยังไม่หายเหนื่อยครับเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทยครับ จับครบแล้วนะครับ เราจะเริ่มนะครับ ไปดูที่หมายเลข 1 คือเดชภาคินกำนันจิรวัฒน์ได้หมายเลขอะไรครับหมายเลข 6 นะครับ ไปอยู่ในตำแหน่งเลยครับ ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ครับ 6 หมายเลข 7 ครับอ้าวเจอกันเลยครับ หมายเลขที่ 3 นะครับกอเต่าเพชรสมนึกได้หมายเลข 2 ครับ ฉลามดำนายกเอท่าสลา ได้หมายเลข 3 ครับอยู่คู่กันพอดีนะครับหนึ่ง <coughs> ขุนศึกสอเดชพันธ์ครับ หมายเลข 8 นะครับ เพชรน้ำชัยสจโต้งประจีนครับ ได้หมายเลข 4 ครับ วุฒิกรสวนน้ำทานคีรีครับล่าสุดครับหมายเลข 5 ครับ และสุดท้ายครับเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทยครับโชว์เลยครับ หมายเลข 1 ครับเอาเลยครับ1เจอ 2 3 เจอ 4 5 เจอ 6 นะครับ จับคู่เลยครับ จับคู่กันเลยครับ หมายเลข 1 เจอกับหมายเลข 2 นะครับ 3 เจอกับ 4 5 กับ 6 และ 7 พบกับ 8 ครับ สรุปดำนะครับสรุปนะครับเพชรสังวานจะเจอกับเกาะเต่านะครับ ฉลามดำเจอกับเพชรนำชัย วุฒิกรเจอกับเดชภาคินและภูมิใจไทยเจอกับขุนศึกนี่คือ8คนสุดท้ายของมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ครั้งที่21ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักสู้ของเราทั้ง8คนครับ และก็ขอบคุณนะครับขอบคุณปูนตราเสือขอบคุณโปรโมเตอร์ครับ เฮชุนและรองนายสนามมวยช่อง 7 HD ขอบคุณทุกท่านนะครับติดตามครับ8คนสุดท้าย จะเริ่มเร็วๆนี้ครับ